สวัสดีครับวันนี้โอเวนะครับ เรามาเดิน กิ่วแม่ปานวันแรกครับ เปิดท่องเที่ยว ย่าน high season นะครับ อันนี้ เส้นทางที่เราเดินมาก็ประมาณ เกือบ2 กิโลนะครับผม เดี๋ยวเราดูกันว่า มีอะไรให้เราน่าศึกษาบ้างนะครับ
การเดินทางไปยังจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน เวลาเช้าคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับ การเลือกที่พักให้ใกล้กับจุดชมวิว ก็น่าจะเป็นอะไรที่สะดวกที่สุด ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเดินศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน คือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม ส่วนในเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม เส้นทางนี้ปิดให้บริการนะครับ เพื่อให้เวลาธรรมชาติฟื้นตัว การเดินกิ่วแม่ปานให้ได้อรรถรสนะครับ อยากเจอบรรยากาศทะเลหมอกสวยๆและพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า ควรเริ่มเดินตั้งแต่ 6 โมงเช้า ซึ่งเป็นเวลาที่เปิดให้เข้าบริการนะครับ เส้นทางในช่วงแรกนะครับ ผ่านเข้าไปในป่าดิบนะครับ จะมีบรรยากาศที่ร่มรื่น มีแสงแดดส่องลงมาเพียงรำไร มีลำธารผ่าน ระหว่างเส้นทางที่เราเดินเข้าไปนะครับ บริเวณพื้น เต็มไปด้วยเฟิร์นนะครับ หลากหลายชนิด มอสสีเขียวขึ้นคลุมตามโคนต้นไม้ เมื่อเราเดินจากป่าดิบเขามาได้สักพักนะครับ เราก็จะเดินมาทะลุยังทุ่งหญ้าโล่งกว้างของสันกิ่วแม่ปานนะครับ ซึ่งจะมีแสงแดดที่จ้าและสายลมที่แรง จากจุดนี้นะครับเราเดินไปอีกสักพักหนึ่ง ก็จะถึงจุดชมวิว ที่ทุกคนจะต้องหยุดบันทึกภาพนะครับ จุดชมวิวสูงสุดกิ่วแม่ปาน เป็นมุมฮอตฮิตของกิ่วแม่ปานเลยนะครับ อารมณ์เหมือนยืนอยู่บนสวรรค์ ลมเย็นพัดผ่านใบหน้า กับภาพทิวเขาที่กว้างใหญ่ พร้อมด้วยทะเลหมอกที่ลอยคลอเคลียอยู่เบื้องบน อารมณ์ของนักเดินทางพวยพุ่งทำให้ไม่อาจปฏิเสธตัวเองได้ ว่านี่คือจุดชมวิวที่วิเศษที่สุดอีกจุดหนึ่งเท่าที่เคยสัมผัสมาครับ หากใครมีแผนมาเที่ยวทางเหนือนะครับ ก็อย่าลืมขึ้นมาชมทิวทัศน์บนกิ่วแม่ปานได้นะครับ วันนี้ Next Away พามาเที่ยว พามาชม หากใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย โอกาสหน้าถ้าพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ก็จะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ